มาดูในส่วนของพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะก็ได้รับผลกระทบเพราะว่ามวลน้ำนะคะไหลสู่ตัวเมืองค่ะแล้วก็หลายเส้นทางนะคะไม่สามารถรถสัญจรได้ในเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยทราบว่าปริมาณน้ำเนี่ยก็บางส่วนก็จะมีการเข้ามาในสู่ตัวเมืองนั่นเองซึ่งพี่น้องประชาชนในจังหวัดนราธิวาสนะคะก็มีผลกระทบน้ำท่วมไปสามอำเภอค่ะตั้งแต่ในส่วนของอำเภอเมืองอำเภอบาเจาะอำเภอยี่งอทำให้พี่น้องประชาชนนะคะได้รับความเดือดร้อนกว่า
ค่ะ
ห้าหมื่น รายด้วยกันค่ะ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ได้สรุปสถานการณ์นะคะเมื่อวานนี้ค่ะว่าพบมวลน้ำขยายวงกว้างเข้าสู่พื้นที่ในสามอำเภอหลักค่ะหลังจากที่มีฝนตกหนักสะสมต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะก็ส่งผลกระทบอย่างที่บอกว่าผลกระทบค่ะกับบ้านเรือนเนี่ยกว่า สองหมื่น ครัวเรือนและกระทบกับพี่น้องประชาชนกว่า ห้าหมื่นสองพัน คนค่ะทั้งนี้ก็เกิดมาจากอิทธิพลของฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ต่อเนื่องครอบคลุมวงกว้างทีเดียวทั้งจังหวัดค่ะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังในบ้านเรือนพี่น้องประชาชนและพื้นที่การเกษตรโดยการสำรวจความเสียหายเบื้องต้นนะคะก็พบว่าพื้นที่ที่ประสบน้ำท่วมในสามอำเภอก็คืออำเภอเมืองนราธิวาสอำเภอบาเจาะอำเภอยี่งอค่ะสำหรับอำเภอเมืองนราธิวาสนะคะโดยเฉพาะในตำบลบางนาคเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสนะคะน้ำท่วมขังสามสิบห้าชุมชนค่ะรวมถึงพื้นที่รอบนอกนะคะอย่างตำบลโคกเคียนแล้วก็ตำบลลำพูเองค่ะรวมพื้นที่เสียหายสามตำบลสามสิบห้าชุมชนเจ็ดหมู่บ้านซึ่งก็ส่งผลกระทบให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบอุทกภัยครั้งนี้ค่ะผลกระทบสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ครัวเรือนรวม สี่หมื่นสี่พันเจ็ดสิบแปด คนนั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนพื้นที่ของอำเภอบาเจาะนะคะน้ำได้ไหลเข้าท่วมในพื้นที่ห้าตำบลด้วยกันค่ะนั่นก็คือตำบลบาเจาะตำบลกายะมาตีตำบลบาเระเหนือตำบลบาเระใต้แล้วก็รวมไปถึงตำบลปะลุกาสามเมาะรวมทั้งหมดค่ะยี่สิบแปดหมู่บ้านชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน สองพันสองร้อยสามสิบ ครัวเรือนรวมทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คนค่ะขณะที่ในส่วนของอำเภอยี่งอนะคะก็ได้รับผลกระทบในพื้นที่ของตำบลละหารรวมห้าหมู่บ้านมีผู้ประสบภัยสองร้อยสิบครัวเรือนรวมทั้งหมดแปดร้อยสี่สิบคนจากการประมวลสถานการณ์ล่าสุดนะคะภาพรวมของความเสียหายทั้งจังหวัดนราธิวาสครอบคลุมพื้นที่สามอำเภอเก้าตำบลสามสิบห้าชุมชนสี่สิบหมู่บ้านมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนรวมทั้งสิ้น สองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือนคิดเป็นจำนวนประชากรนะคะ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คนค่ะทั้งนี้นะคะในส่วนของทางด้านนายวีรพัฒน์บุญทริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้สั่งการนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลงพื้นที่ค่ะเพื่อให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ทันท่วงทีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงแล้วก็รวมไปถึงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ